สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับสู่รายการ ดูDee Dee ดูข่าวดีๆ ไปกับดิฉันดาวสุนัตยายาวค่ะ
วันนี้ดาวจะขอนำเสนอบทความหนึ่งที่เผยแพร่บนเว็บไซต์ whitehouse.gov ของประเทศสหรัฐอเมริกานะคะ บทความชื่อสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งเมลาเนีย ทรัมป์ เส้นทางข้างหน้าของเรา 11 มกราคม 2021 เช่นเดียวกับพวกคุณทุกคน ฉันได้ใคร่ครวญถึงปีที่ผ่านมาว่าโควิด-19 ศัตรูที่มองไม่เห็น ได้กวาดไปทั่วประเทศที่สวยงามของเราอย่างไร ทุกชาติต้องประสบกับการสูญเสียบุคคลอันเป็นที่รัก ความเจ็บปวดทางเศรษฐกิจ และผลกระทบด้านลบของการกักตัว ในฐานะสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของคุณ ฉันได้รับแรงบันดาลใจจากการที่ได้เห็นด้วยตาตัวเองว่า ผู้คนในชาติที่ยิ่งใหญ่ของเราจะทำอะไรเพื่อกันและกัน โดยเฉพาะอย่างยิ่งเมื่อเราอยู่ในสภาวะที่เปราะบางที่สุด จากประสบการณ์เกือบทั้งหมดที่ฉันได้รับ ฉันพบว่าฉันได้นำเรื่องราวของหลายๆคนเข้ามาสู่หัวใจของฉัน กลับบ้านไปด้วย ล่าสุดหัวใจของฉันไปที่ทหารผ่านศึกจากกองทัพอากาศ แอชลีย์ บาบิต เบนจามิน ฟิลิปส์ เควิน กรีสัน โรแซน บอยแลนด์ และเจ้าหน้าที่ตำรวจของแคปิตอล ไบรอัน ซิกนิก และฮาวเวิร์ด ลีเบนกูด ฉันสวดอ้อนวอนให้ครอบครัวของพวกเขาสบายใจ และเข้มแข็งในช่วงเวลายากลำบากนี้ ฉันผิดหวังและท้อแท้กับสิ่งที่เกิดขึ้นเมื่อสัปดาห์ที่แล้ว ฉันพบว่ามันน่าอับอายที่เกิดเหตุการณ์ที่น่าเศร้าเหล่านี้ ล้อมรอบไปด้วยการซุบซิบ นินทา การโจมตีส่วนตัวโดยไม่มีเหตุผล และข้อกล่าวหาที่ทำให้เข้าใจผิดเกี่ยวกับตัวฉัน จากผู้ที่ต้องการมีความเกี่ยวข้อง และมีความต้องการแอบแฝง ครั้งนี้เป็นเพียงการเยียวยาประเทศและพลเมืองของเราเท่านั้น ไม่ควรใช้เพื่อประโยชน์ส่วนตัว ประเทศชาติของเราต้องเยียวยาอย่างมีอารยธรรม อย่าเข้าใจผิดในเรื่องนี้ ฉันขอประณามความรุนแรงที่เกิดขึ้นในเมืองหลวงของประเทศของเรา ความรุนแรงไม่เคยเป็นที่ยอมรับ ในฐานะคนอเมริกัน ฉันภูมิใจที่มีอิสระในการแสดงความคิดเห็น โดยปราศจากการข่มเหง เป็นหนึ่งในอุดมคติที่สำคัญยิ่งที่อเมริกาสร้างขึ้นโดยพื้นฐาน หลายคนเสียสละอย่างเต็มที่เพื่อปกป้องสิทธินั้น ด้วยเหตุนี้ฉันจึงอยากเรียกร้องให้พลเมืองของประเทศนี้ ใช้เวลาสักครู่ หยุดชั่วคราว และมองสิ่งต่างๆจากทุกมุมมอง ฉันวิงวอนให้ผู้คนหยุดความรุนแรง อย่าตั้งสมมติฐานตามสีผิวของบุคคล หรือใช้อุดมการณ์ทางการเมืองที่แตกต่างกัน เป็นพื้นฐานในการรุกรานและความโหดร้าย เราต้องฟังซึ่งกันและกัน จดจ่อกับสิ่งที่ทำให้เราเป็นหนึ่งเดียวกัน และอยู่เหนือสิ่งที่แบ่งแยกเรา มันเป็นแรงบันดาลใจที่เห็นว่าคนจำนวนมากได้พบแรงผลักดันและความกระตือรือร้นในการมีส่วนร่วมในการเลือกตั้ง แต่เราต้องไม่ยอมให้แรงผลักดันนั้นเปลี่ยนไปเป็นความรุนแรง เส้นทางของเราต่อไปข้างหน้า คือการมารวมกันค้นหาสิ่งที่เหมือนกัน และมีเมตตาและเข้มแข็งแบบที่ฉันรู้ว่าเราเป็น ความเข้มแข็งและลักษณะนิสัยของประเทศของเราได้เปิดเผยตัวเองในชุมชนที่ได้รับผลกระทบจากภัยธรรมชาติ และตลอดช่วงการระบาดใหญ่ ที่ส่งผลกระทบต่อพวกเราทุกคน ประเด็นที่พบบ่อยในสถานการณ์ที่ท้าทายเหล่านี้ คือความมุ่งมั่นที่แน่วแน่ของชาวอเมริกัน ที่จะช่วยเหลือซึ่งกันและกัน และความกรุณาของคุณได้แสดงให้เห็นถึงจิตวิญญาณที่แท้จริงของประเทศของเรา ดังที่ฉันได้กล่าวไปในช่วงฤดูร้อนนี้ ว่าช่วงเวลาที่สำคัญ ที่เรามองย้อนกลับไป และบอกกับหลานๆของเราว่า ด้วยความเอาใจใส่ ความเข้มแข็ง และความมุ่งมั่น เราสามารถฟื้นฟูสัญญาแห่งอนาคตของพวกเราได้ พวกคุณแต่ละคนคือกระดูกสันหลังของประเทศนี้ คุณคือคนที่ทำให้สหรัฐอเมริกาเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆ เป็นผู้ที่มีความรับผิดชอบอย่างเหลือล้นในการเตรียมคนรุ่นหลังของเรา เพื่อให้เขาทิ้งทุกอย่างไว้ ให้ดีกว่าสิ่งที่เขาได้รับมา นับเป็นเกียรติสูงสุดในชีวิตฉัน ที่ได้ดำรงตำแหน่งสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งของคุณ ฉันอยากจะขอบคุณชาวอเมริกันหลายล้านคนที่สนับสนุนสามีและฉันตลอด 4 ปีที่ผ่านมา และแสดงให้เห็นถึงผลกระทบที่น่าเหลือเชื่อของจิตวิญญาณของชาวอเมริกัน ฉันรู้สึกขอบคุณทุกคนที่ให้ฉันบริการคุณบนแพลตฟอร์มที่ฉันรัก สิ่งที่สำคัญที่สุดคือ ฉันขอการเยียวยา ความดี ความเข้าใจ และสันติภาพสำหรับประเทศที่ยิ่งใหญ่ของเรา ทุกๆวัน ขอให้เราจำไว้ว่าเราเป็นชาติเดียวภายใต้พระเจ้า ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่าน และขอพระเจ้าอวยพรสหรัฐอเมริกา ขอแสดงความนับถือเมลาเนีย ทรัมป์
จบแล้วค่ะสำหรับรายการ Do Dee Dee กับดาวในวันนี้ จะดูอะไรดูให้ดีๆ เวลาดูข่าวดูกันให้ดีๆนะคะ ขอบคุณที่ติดตามชมรายการค่ะ ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และถ้าหากคุณยังไม่ได้ Subscribe ช่อง Do Dee Dee ของดาว ช่วย Subscribe ด้วยนะคะ เรายังมีบัญชีใน Gab ด้วยค่ะ ติดตามดาวได้นะคะทาง gab.com/dodeedee และพบกันใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ